สิ่งที่ไม่ควรทำเมื่อน้ำเข้าหูปิ่นเชื่อว่าหลายคนก็ต้องเคยผ่านประสบการณ์น้ำเข้าหูมาอย่างแน่นอน เพราะว่าไม่ใช่นักว่ายน้ำอย่างเดียวนะคะ ที่น้ำจะเข้าหู คนธรรมดาแบบเราน้ำก็เข้าหูได้จากการอาบน้ำนี่แหละ ทีนี้เมื่อน้ำเข้าหูเพื่อนๆมีวิธีการแก้ปัญหายังไงบ้างคะ วิธีที่ค่อนข้างจะปลอดภัยก็คือให้เพื่อนๆนะคะ เอียงศีรษะข้างที่น้ำเข้าหูนะคะ ขนานกับพื้นและเขย่าตัวเล็กน้อย เพียงเท่านี้น้ำก็จะไหลออกจากหูแล้ว ส่วนสิ่งที่เราไม่ควรทำเลยนะคะ เมื่อน้ำเข้าหูก็คือการใช้ cotton bud นะคะเพราะนอกจากจะไม่ช่วยแล้วนะคะ ตัว cotton bud ยังไปดันน้ำในหูแล้วก็ขี้หูให้ลึกเข้าไปอีกด้วย อาจจะทำให้ขี้หูนะคะ เกิดการอุดตัน และสิ่งที่ไม่ควรทำอีกอย่างหนึ่งก็คือการใช้นิ้วหรือว่าเล็บนะคะแหย่หรือว่าแคะเข้าไปในรูหู เพราะอาจจะทำให้รูหูมันถลอกได้ เกิดเป็นบาดแผล เชื้อโรคก็อาจจะเข้าสู่บาดแผลพวกนี้ได้นะคะทำให้เกิดการอักเสบแล้วก็ติดเชื้อ แต่ถ้าลองทำทุกวิถีทางแล้วนะคะ น้ำก็ยังไม่ออกจากหู แนะนำว่าให้ไปพบแพทย์นะคะ เพื่อใช้เครื่องมือที่มีความปลอดภัยในการดูดน้ำออก แล้วเรามาเรียนรู้ข้อมูลสุขภาพไปพร้อมกันกับปิ่นค่ะ